เลยเหรอลุง
ใช่
ลุงอยู่หรือเขาอยู่
โอ้โหมันโยนระเบิดใส่ลุงเกือบตายมาก
อายุรอแป๊บ
ลุงลุงเดินไม่ได้ลุงเดินไม่ได้ลุงโดนระเบิด เขาตายปะวะ เฮ้ยมากเขาตายว่ะแต่เขาโยนโดนโดนระเบิดใส่ลุงเออ
วะ
น่าจะใช่นะลุงเห็นศพอยู่โดนน้ำผามันปีนไงวะ
โยนก่อนมั้ง
เดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับเกม
ขึ้นไปยังไงใช่ข้างบนมันขึ้นไปไงมาก
Arena Breakout พอดีว่าผมไปอัดคลิป
ลุงต้องอ้อมทางนี้
โอ้เดี๋ยวนะ ไม่มีไอ้นี่ว่ะ
มานะครับกับเพื่อนนะแล้วเผอิญไปเจอเหตุการณ์หนึ่งที่มันแบบ
ไม่มีผ่าตัดว่ะหมอโอ้ยแขนหักสองข้าง
แปลกมากคือเหตุการณ์นี้ผมไปโดนระเบิด
มาเอ้ย มีมีเครื่องมือผ่าตัดไหมบ้าง
ปะทะกับศัตรูแล้วไปเจอระเบิดเต็มเต็มหน้าแต่ว่าผมไม่ตายนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าห้อยพระดีหรือว่าเกราะกับหมวกที่ใส่เนี่ย
หมอมันยิงคนนี่ไงลุงยี่สิบหก โอ้เดี๋ยวหาเครื่องมือผ่าตัดให้ลุงหน่อยนะ
ได้
มันเป็นของเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่เกราะกับหมวก
แตกว่ะ
ลุงมีคนระวัง
นี่แดงไปเลย มีใคร
ลุงไม่รอดหรอลุงก็เดินไม่ได้
เคยเจอเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับจริงๆคลิปเนี้ยผมตั้งใจว่าจะอัด
รอรอรอมันเดินมาเก็บศพ
เฮ้ย
คลิป
มีมีมี
มันมันมันยิงใช่คนมากอันนี้คนเลยเขายิงเขายิง
อ่าแนะนำ การ ฟาร์มฟรีๆในโหมดอ่าผู้แฝงตัวนะครับหรือว่าที่ผมชอบเรียกว่า Imposter นั่นแหละนะครับก็เลยแบบเข้าไปเล่นดูว่าเอ๊ะจะได้ของอะไรกลับมาก็ไปเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
เฮ้ยเจ็บมากน็อกแล้วน็อกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยลุง
แล้วก็ตั้งใจที่จะ
เดี๋ยวผมโดนบอก
มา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 มีสองคน
ทำคลิป จอห์นวิกนั่นเองใช้ปืนพกนะครับสุดท้ายก็ไม่รู้จะทำอะไรไปเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็เลยเอามาให้รับชมกัน
ผมซ้ำไปหนึ่ง ข้างนอกข้างนอก
โอเค
ไปก่อนนะครับ
ยิงข้างบนได้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำอีกหรือเปล่านะไอ
โอเค รอ
Arena Breakout เนี่ยไม่รู้มันจะมีคนดูหรือเปล่านะเพราะว่าเกมก็เปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะเอาเป็นว่า
อันนี้บอดอันนี้น่าจะบอด
มาบอกผม
ไปดูเหตุการณ์นี้กันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือไม่
ไม่เห็น อยู่หลังรถเหรอมีมีโอ้คน
และการ
ใช่
สุดท้ายจริงเหรอ
ที่เราได้ใช้ปืนพก
ไม่ไม่มี
ทั้งเกมเลย
มีสองเลยเหรอ
จะรอดหรือเปล่า
ได้หลังรถเจ็ดสิบ
นะครับ อันนี้คือเราจะเอาปืนพกไปเพื่อสู้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเป็นการทำภารกิจอ่ะจอกเกาะสี่ไหวปะวะจอกเกาะสี่ไหวอยู่
แล้วเราก็เอาชีวิตรอดออกมา
สองแม็ก มีมีมีดด้วย อ่าเราไม่อะไรไปแล้วครับเราแค่ปืนพกไป
ที่อะไรนะ ลงเจอแล้ว
ใครชวนมาเข้าไปแล้วเดี๋ยวกระเป๋าเอาไปว่ากระเป๋าอะเอาไปเก็บของนะ
ไม่เอาไปผมไม่เอาไปเลย
ไม่เอาไปเลยเหรอเฮ้ยทำไมโหดจังวะได้ได้ลุงก็
เออเดี๋ยวเราไปเอาของข้างในเอาไง
ลุงก็ไม่เอาเหมือนกัน
มันบอกว่าให้เอาอาวุธที่มันสะพายไปด้วยลุงปืนพกเออปืนอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเป็นต้องเป็นปืนที่มันสะพายอ่ะเฮ้ย
นี่
เว้ยนี่ครับผม
อันเนี้ยปืนพกเวอร์ไม่ลุงเก็บมาได้ไงก็เลยใช้หน่อยละกัน
อ๋อ อันนี้ผมก็เก็บได้ อ่า
ถอดหน้ากากออกแป๊บนึง
จอห์นวิกกัน
เราคือจอห์นวิก
<laughs>
เฮ้ยบอทอีกแล้ว
เฮ้ยมี จัดการเลย ลุย
เปลืองกระสุนกับบอทปะเนี่ย
ทำมาแล้ว นี่นี่เอาไปแตก
นี่ไง
จับจับ เออ
เฮ้ยคนว่ะมาก
แป๊บนึงระวังลุง
คนปะวะ ไม่รู้คนหรือเปล่านะ
ลุงระวัง
เฮ้ยทำไมมันถึงอย่างยิงตั้งนานเอื้อแล้ว เฮ้ยมันน็อกกว่ามากคนหรือบอทวะเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยถ้าน็อกไม่ใช่ไม่ใช่บอทนะ
โอ้ my god ไปดิไปดิ
น็อกเหรอลุง
ใช่น็อกคนหนึ่ง
น็อกเหรอ ปล่อยลุง
หลังนี้เลยหลังนี้เลยข้างหลังเลย
มันไม่น็อกมันไม่น็อกมันนอน
มันน็อกมันน็อกมันมีอีกคนนึงอะ
มันไม่น็อกเมื่อกี้นี้มันนอนลุง
นี่ยังไงคนนึงอยู่ตรงนี้
เป็นยังไง ปืนพกเราก็สู้เรามีทั้งสองคน
ใครมันวิ่งมาจากข้างนอกวะ
ลุงดูเลย
โอเคเดี๋ยวลงดูให้มีคนวิ่งมาจากข้างนอก เฮ้ยอาจจะเป็น impostor ก็ได้มาก
เฮ้ยมันยี่สิบนาทีมันถึงจะมาลุง
ใช่เหรอ
ยี่สิบห้าใช่ใช่มันเป็นเวลาเกิดมันยี่สิบเจ็ดนาที
ใครมันย่องวะ
ผมทำเสียงให้ผมทำเสียงให้
มีคนย่องอยู่ตรงกำแพงอาจจะเป็นคนก็ได้ ลุงจะดูให้อยู่
ผมทำเสียงให้ผมทำเสียงให้
เออทำไปทำไป
ชั้นใต้ดินเฮ้ย เฮ้ยระเบิด
ใครมันเล่นระเบิดวะน่ะ
บอสบอสบอสมันใช้ระเบิดได้ลุง
ระเบิดพิษโอ้โห ก็ใช่ไงลุงกำลังฟังเสียงดังอยู่
อ๋อ ฟาติดพิษ
เฮ้ยคนมากเต็มเลย
ลุงเราถ่ายมาเร็ว
อ้า
ถอยมาถอยมา
คนเยอะเลยมาก
โอเคผมมีระเบิดไฟอยู่ลุง
โยนไปเลย มันน็อกไปคนหนึ่งแล้วมากนี่มันคนเต็มที่เลยเมื่อกี้
รออยู่ สวยลุง โอเคลุง รอแป๊บรอแป๊บ
มันชุบกันอยู่ปะวะ เดี๋ยวลุงต้องยิงให้เสร็จแล้ว
ลุงระวังระเบิดด้วย
ตายไปคนหนึ่ง โอ้ยโอ้โหลุงตายเกาะหนามากมาก
สวยครับลุง
โอ้ตายเลยว่ะมัน
ไป มันอยู่ชั้นไหนอะ
อยู่ชั้นหนึ่งตรงศพลุงตายไปแล้วคนหนึ่งตายไปแล้วคนหนึ่ง
ลุงดูตรงผมอะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหรอ อยู่ห้องนี้
ใช่ใช่สองคนนะ
โอเค
แต่ว่าลุงฆ่าเขาไปคนหนึ่งละ เออนั่นแหละห้องนั้นแหละ
อ่าน ปุ่ม
ทำไมระเบิดระเบิดนานเลยวะ
โอ้ยโดน
ปืนกลนะชุดเต็มด้วย
โอเคลุงผมจะยิงเขาให้
เออเมื่อกี้ลุงไม่มีระเบิดว่ะเสียดาย
ก็มีระเบิดใช่ไหม
ใช่ลุงไม่มีระเบิดลุงไม่ได้ระเบิดมา เนี่ยเนี่ยศพเขาศพเขากับศพลุง เฮ้ยทำไมมันยิงทะลุมาวะ
เขายังไม่เขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นมันยิงทะลุได้ลุง ตามยา อุ้ยเจ็บ
เอาละครับนี่คือศึกลูกโม่ เนี่ยเจ็บดักนะเนี่ยเสียงหอบ ยิงขามากไอ้กระสุนบอล <laughs> นี่ตันทางตันเอาปืนใหม่เอาปืนใหม่
ลูกกระสุนหมด
มันวิ่งโถมแน่นอนเลยมาก
ไม่โถม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เจาะขาเจาะขา
อ้า ยิงขาเลยตายโคตรชุดมันโกงจริง
เห็นว่าถ้าเราปืนพกมันยิงโคตรนานอ่ะเนี่ยลุงลุงก็ที่ลุงยิงเขาตายเพราะว่าลุงมีไอ้ Desert ลุงมันเจาะเกาะไง
เออดูชุดมันดิ
เดี๋ยวลุงดู replay กัน
เฮ้ยมันจะมีเอ็ม โฟร์ ด้วยลุงโอ้ผมยิงเขาเจ็บอ่ะ
เขาก็ได้ แต่ไอคนที่ว่ามัน เอ เค นี่หว่าแต่ลุงอยากรู้ว่ามันยิงลุงตรงไหนวะ
โอ้แต่ขาขาก็พังแล้วน่ะ
โอ้โหมากขนาดลุงยิงก่อนนะ
อืม
ตัวที่สองลุงเก็บไม่ทันเมื่อกี้ถ้าถ้ามีระเบิดทั้งคู่แล้วเรายังอยู่ด้วยกันอาจจะได้นะ
เออจริง
เออ
ยิงคนไหมล่ะลุงถ้ายิงคนเราอ้อมไปยิงข้างหลังเราเลย
ยิงคนให้หมด
โอเคเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อย่าให้เหลือ killer ก่อน
ไป คนมันจะเกิดตรงเนี้ยครับคน
mark เลยโอเค
นะคน
ขอดูใน map ก่อนยิงไปเลย
คนเกิดตรงนั้น เฮ้ยมีมาแล้วลุง
เออได้ยินละ
น่ะ
ได้ยินละ
เดี๋ยวผมเดินขึ้นข้างบน
เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปนะเดี๋ยวลุงเดินฉีก
โอเค
มากมันวิ่งมาหาเราเลยเว้ย
ไปลุงข้างหน้ามีใช่ ผมดูอยู่หลังเครื่องบิน
มันได้ยินเสียงมากมันได้ยินเสียงมากวิ่ง
เจ็บเจ็บลุงเจ็บมาก
หลังไอ้นี่ใช่ไหม
โอเคไกลๆมีไกลๆมีใช่หลังเครื่องบินลุงระเบิดยัดเลย
ไม่ไม่แค่ยิงก็พอละ
สองตัว
มันเจ็บมันเจ็บได้ยินเสียงวิ่งอยู่
ดาว ดาวตัวหนึ่งมันมีสองตัวลุง
น็อกน็อกเฮ้ยสาม
ตัวนะโอเคลุง
โอ้น็อกน็อกบวกบวกใหญ่บวกใหญ่มาก
ไม่ต้องรีบ โอเคไม่ต้องรีบลุงมีอีกตัวหนึ่งผมไม่มองไม่เห็น
เออลุงก็ว่ามันตีสี่ป่ะ
เดี๋ยวผมจะระเบิดยัดนะ
โอเค
หรือว่าน็อกไปแล้วหรือมันน็อกไปแล้ว
น็อกน็อกน็อกแล้วน็อกแล้วไม่ต้องไม่ต้องหายคนนึงหายคนนึง
โอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวครึ่งหนึ่งแป๊บ
ดูอยู่ดูอยู่
ผมโหลด ขอโหลดลูกแป๊บ
ลุงก็เจ็บหนักเหมือนกัน
ลุงถอยหาพื้นที่ก่อนก็ได้ครับ
มาแล้วไว้วิ่งมาละ
โอเควิ่งมาทางไหนซ้ายขวา
ข้างหน้าลุง
โอเค ทางขวาผมเห็นแล้ว ไม่ใช่อันนี้บอท
เอาเหรอ
ใช่
ตรงนี้ตายหมดแล้วมาก
แต่ผมขอโหลดก่อน
มาถึงก็เจอเลย แต่ว่ามี
มันเป็นที่เกิดอยู่แล้วอันเนี้ย
มีมีเกาะมีเกาะเต็มตัวหนึ่งเลยนะไอตัวที่สามอะที่ยิงอะดีนะครับที่เราเอาแบ็คห้าสิบมา
โอเคแป๊บนึงนะ ได้ไฮไลท์อันเนี้ยไฮ ได้ไฮไลท์ของจริงอันเนี้ย
โอ้ยเมื่อกี้ลืมปิดหน้ากากโอ้โห
ปิดเลยครับ นี่ไม่โดนยิงแสกหน้า
เออ
มันยิงยากอยู่ลุง
แม่เมื่อกี้เขายิงโดนแขนกับอกลุงเว้ย
ลุงดูรอบๆออกก่อนนะบางทีมันอยู่รอบๆมา
เนี่ยดูอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย
วิ่งกระโดดเลยลุงไม่ต้องกลัววิ่งกระโดดเลยครับเวลานั้นอะวิ่งกระโดดช้าเหมือน PUBG เลยลุง
เฮ้ย
จริง
ติดพับจี
เล่นกันอย่างนั้นเลย
ไม่มันลุงไม่ชอบอ่ะเลือดมันลดเยอะเอ้ยเหนื่อยลดเยอะเกิน
ใช่แต่ว่ามันจะยิงไม่โดนหัวเราไงบางทีมันเล็งหัวเรา
เออก็จริง เกาะไม่หนาแต่ว่า
ไหนขอดูหน่อยดิ
โอ้ย
ไปตัวหลังอะก่อนนะ
ของดี ใช่ตัวหลังที่ลุงยิงอ่ะเกาะแม่งโคตรหนาเลยคือยิงเยอะมากอ่ะ
อืม ขอดูตรงนี้หน่อยนะ
มาเอาศพนั้นไปเลย เอ้
ไม่มีอะไรเลยในนี้
ยลุงได้ปืนเวกเตอร์
ขอหมวก อุ้ยเขาเอากระเป๋าใหญ่มาแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยลุงว่าจะเอากระเป๋าเขาละ ยกไปทั้งกระเป๋าเลย
อุ้ยมันเอาพยาบาลมันเอาพยาบาลใหญ่มาแต่มันไม่ได้ใช้
ลุงขอยกทั้งกระเป๋าเลยละกัน ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวมัน
เอาผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอามีคนเหรอ ยิงใครอ่ะ
เออทางร้อยสิบห้าลุง ลุงออกซ้ายไปดักมันได้นะ มันอยู่ตรง
อ๋อลุงเห็นแล้วลุงเห็นแล้วมาก
โอเคโอเค
มันไม่โดนไม่โดนเห็นละ
เดินมาทางไหนอุ้ย
อุ้ยบอดหลังคา บอดหลังคาบอดหลังคา ไอ้ที่ลุงบอกละ เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ
ปล่อยมันเลยลุง
บอดหลังคา
ผมหาไอ้สองตัวนี้ไม่เจอว่ะเฮ้ยมันเดินอ้อมไปยังไงมันไม่ไม่โดนบอดยิงวะ
วิ่งมาสิบนาที
ผมไม่เอ้ย
เฮ้ยใครยิงเราวะ
ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่มุมไหนผมยิงผมยิง
ดักอยู่
มันอยู่มันอยู่มันอยู่
เสียงข้างนอกคนหนึ่งมาก
โอเค นี่อยู่ข้างหน้าผมลุงระวังลุง
เฮ้ย โอ้โห
เจ็บปะ
เจ็บลุงอะเจ็บเดี๋ยวระเบิดให้ ลุงระเบิดไปมาก
โอเค อยู่มุมไหนครับ
มุมยิงอะลุง
ผมมาอืม
เฮ้ยมากเอาเลยเหรอ
อืม
หลังเข้า
เจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บตายปะวะ
ยัง
ตายดิคนนี้
ตายครับตาย
แขนหักแขนขวาหักหมอ เมื่อกี้ลุงไม่ได้ยิงด้วยเวกเตอร์นะเปลี่ยนมาเป็น เอ เค ยิง
เวกเตอร์มันน่าจะตายเร็วกว่านี้
เฮ้ย
เอาอีกแล้วอ่ะเอาปะ
เอาดิไปมาก
ไป ลุยมันเออแต่มันน่าจะเป็นผู้แฝงอะลุง
แล้วทำไมมันเป็นปืน ดีเอ็มอาร์ วะ เออมันเป็น ดีเอ็มอาร์
มันน่าจะเป็นผู้แฝงอะปล่อยมันเถอะอืมปล่อยมันเถอะ
ปะเราไปก็ได้
แล้วเขาฟาร์มเลยอะเออ
มันไม่มีของอยู่ดีไม่ใช่เหรอผู้แฝงอะ
อืม อืม
ไม่ค่อยคุ้มเนาะไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ปล่อยเขาฟาร์มเถอะ
โอเค รอบนี้รอดกลับไปครับผม ไปสอดแนม
สไนสายสไนสไน ไปเลยครับ
นี่ไงเห็นมาบอกแล้วได้เหมือนกันเลยปืนพกไม่เล่นแล้วเส้นทางจอห์นวิกเราไม่เดินแล้วนะ
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าสมมติเออเจอไปเจอปืนพกดีๆเราก็เก็บมาไว้เผื่อทำรอบหน้าแล้วกันเอาไว้แบบเราไปเจอจากคนที่เขาชอบพกมาอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยใกล้ๆลุงรอบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะลุง
ไปตรงนี้กัน
เอาอะไรมาวะเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ทำไมลุงไปเกิดตรงนั้นวะ ไอทางเมื่อกี้นี่เสียงปืนประมาณสามร้อยยี่สิบลุง
เดี๋ยวนะทำไมมัน หน้าจอมากมันมืดเหมือนลุงปะมันเย็นๆเหมือนลุงปะภาพ
มันอาจจะเป็นเพราะว่า ลุงใส่หน้ากากเลย
ไม่มีดิหน้ากากอะไรเรา
มุงผู้แฝงอะมันไม่มียาแก้นี่ไง
ภาพสวยดีว่ะ
โอ้ยมันยิงแถวโรงงานลุง
ไกลดิ
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยถึงแล้วครับ มันแบบนี้ไม่ค่อยไกลมากหรอก
ไป
ทำไมได้ยินเสียงปืนไกลจังวะไม่ได้ใส่เก็บเสียงนี่แบบว่ามันไกลมากเลย
แต่คนคือแบบยิงกันยับเลยนะศพเกลือเลยอะ
อืม
ดูกันนะครับ
ลุงเป็นสไนรัวหรือว่าสไนนัดเม็ดเดียวอะ
ลุงว่าน่าจะดีมาเอามาก
โอเค
น่าจะรัว น่าจะเหมือนกันนะดิ ชื่อปืนอะไรวะอ๋อ
อืม
เอส เค เอสใช่เลยโอ้โห
โอเค
เอส เคเอสแบบโบราณอะยุคโบราณอะ
รัวรัว นี่นี่มีมีปืนตรงนี้ด้วยลุง
มามีปืนแล้วเหรอ
ไม่ปืนกลตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้อนศพอย่างงี้
ผมช้านะ
Impostor ก็ไม่น่าใช่ แปลกว่ะเฮ้ย
หึคนเหรอ
มากลุงเจอคนมากข้างหน้าลุง
โอเคโอเค
ร้อยห้าสิบคนคน
เดินไกลมันเห็นลุงปะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันกำลังวิ่งไปทางนั้นเหมือนเหมือนมันตามเสียงสไนไป
ไกลเลยปะ โอเค
แม่ลุงยิงไม่ได้ระยะไกลไปรอมากเลย
ลุง คนใส่หมวกใส่เกราะเต็มปะ
คิดว่าเต็มว่ะมาก เฮ้ย
โอเค
โหมากวิ่งมาตกใจหมดข้างหน้าลุงนี่นี่ฝั่งนี้ เห็นแล้วเหรอ
อืมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ใช่คนที่ลุงเห็นนะคนเขายืนเก็บของให้ นี่ไงมันยิงอยู่บนเนินผา
โอเคแป๊บนึงนะ อยู่บนเนินเลยเหรอลุง
ใช่
ลุงอยู่เขาอยู่
โอ้โหมันโยนระเบิดใส่ลุงเกือบตายมาก ลุงลุงเดินไม่ได้ลุงเดินไม่ได้ลุงโดนระเบิด
รอแป๊บ
เขาตายปะวะ เฮ้ยมากเขาตายว่ะแต่เขาโยนโดนโดนระเบิดใส่ลุงเออ
รอ
น่าจะใช่นะลุงเห็นศพอยู่โดนหน้าผามันปีนไงวะ
โยนก่อนมั้ง
เดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บเนี่ยเนี่ยบนหน้าผาที่ลุงมองเห็นปะสองหนึ่งห้า
โอเคโอเค
ขึ้นไปดูหน่อยว่าใช่ศพปะ เอ้ยแล้วลุงไม่โดนระเบิดตายได้ไงมาก
แป๊บนึงนะ นี่ไงอีกศพหนึ่ง
โอ้โห ไอ้ป้าเอ้ยมีมีเครื่องมือผ่าตัดไหมป้า
เขานอนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อ๋อมันยิงคนนี่ไงเลเวลยี่สิบหก โหเดี๋ยวหาเครื่องมือผ่าตัดให้ลุงหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวผมเดิน
แตกว่ะ
ลุงมีคนระวัง
หายละ ลุงไม่รอดหรอลุงก็เดินไม่ได้
โอเครอรอรอมันเดินมาเก็บศพผม
ตายตาย
สายลุง แล้วลุงบอกขาเจ็บ
โอ้โห ก็ขาหักสองแขนหักสองมากลุงจะไปไหนได้ <laughs> มากดูลุงดิ
เอ้ยเดินได้อยู่เดินได้อยู่ลุงลุงเออลุง
มีคนมา ใช่วะอ๋อไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่มันต้องอยู่ข้างล่างถ้ามันมีคนวิ่งมา
ไม่มากโดนยิงตายตรงไหนอะ
ตรงนั้นแหละ
โอ
ไอ้นี่แหละยิงผ้ม
มากดูลุงดิไอ้นี่มันเอาสไนยิงมากว่ะ
เก็บสไน มันได้นะลุงของมันเยอะอยู่ครับ
ดีนะที่เราเป็นแค่นี่เว้ย impostor อะ ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่เนาะ
อืม
เดี๋ยวลุงเก็บยาแป๊บโหเลเวลสามสิบ
โอเค
expert นี่คือ rank อะไรวะมาก expert อะ
แบบเกือบสูงนะลุงเปิดได้จะเกือบสูงนะ กลางๆหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่าแรง
ไม่รู้เหมือนกันเลยดิ
ผมลืมเหมือนกัน
นี่ก็ไม่รู้เรื่องโอ้โหผ่าตัดก่อน
น่าจะกลาง
โอเคทุกคนมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับขาหักสองข้าง แขนหักสองข้างครับหัวบาดเจ็บ ทุกอย่างเสียหาย ผ่าตัดอยู่นะตอนนี้ผมผ่าตัดขาตัวเองอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า คือถ้าไม่ผ่าตัดก็เดินต่อไม่ได้ ยาแก้ปวดอยู่ไหนวะ โอ้ทุกคนดูดิคือตัวผมตอนนี้คือ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ตกไปตายอยู่ดีใช่ไหม
ๆอืม
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อน โอ้โหขาลุงจะหักอยู่แล้วแขนหักแล้วมากว้า
ว้า
ของโคตรดีเลยเห็นว่าไอ้คนนี้ดูดิ
อืมอืมจะไปไม่ได้เลย
ขึ้นยังไงวะ
นั่นแหละ เปิดอีกทีนึงเนี่ยมันต้องปีนมันต้องกดปีนได้อะลุง
โอ้ ใช่เหรอ
ตรงเนี้ยโดดใช่
เฮ้ย
เห็นไหม
ไม่ไม่
ถ้าถ้าลุงมีนั่นอะมันปีนได้ลุงช็อตเนี้ย
ถ้าแขนไม่หักใช่ไหม
อืม
เฮ้ยมากจะได้แล้วเฮ้ย
ได้ปะวะเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยโอ้
เอื้อ
ยตาย อย่างนี้ตัวแตกตายว่ะถ้าได้ได้ยาอยู่เลย ขึ้นไงวะไม่รู้เทคนิคขนาดนั้น
เนี่ยอีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึงเดินขวาเดินชิดขวาปะได้ปะ
เออเนี่ยพยายามกระโดดขวาอยู่เนี่ย
เออ
ทำไมมันไม่เปลี่ยนเป็นปีนให้วะแขนหักหรือเปล่าวะมันเลยไม่ปีน
อืมอาจจะ
อ๋อทุกคนเราจะตายแล้วครับ
เฮ้ยอีกทีเดียวเนี่ยอีกทีเดียวเฮ้อเฮ้อเฮ้ยได้แล้ว
เออเออเอ้ยเอ้ย ทำไมมันอ๋อเอ้ย อีกนิดเดียวยอมตายที่นี่เหรอวะ
เออ เพื่อยา เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยได้แล้วว่ะ
เอ้ย โอ้ อา ไอ้ศพนี่แหละที่มันโยนระเบิดใส่ลุง เลเวลสามสิบ elite เก็บ dog tag มันมาขายธงเวียดนามบังอาจ อูโบซินมันโคตรแรเลยว่ะ ไม่มีกระเป๋าด้วยมากคนนี้คือกะว่า
มียาปะ
มีมี มีไหมเดี๋ยวดูก่อนไม่รู้มีไหม
เอายามายา
ขอให้มีกระเป๋ามันเต็มอ่ะมีระเบิด
เออ
เอ็ม เค สองลูกเอามา molotov หนึ่งกระสุนจอเกาะ snipe เจ็ดหรือเปล่าวะ bandage อ๋อยาแม่งก็ไม่มีมั้งเนี่ย เฮ้ยมันมีแต่แม็กว่ะยาไม่มีเหรอ ไม่มียาผ่าตัดหรอมาก
จบไปแล้วต้องเดินออกอืม
ต้องเดินกลับอยู่ดี ทรหดเกิน
โอ้โหขายิ่งหักอยู่
มันมีเหรอวะวิ่งได้ขนาดนี้ขาหักแขนหักเนี่ยถือปืนได้ไง ยังดีนะไอ้คนนี้มันมียาเจ็บยาแก้ปวดไว้มากลุงก็เลยวิ่งได้
<laughs> มันมีสองทาง อืมอืม
อ๋ออย่ายิงฉันเลย อ๋อได้ปืนพกได้ปืนพกเทพมาอยู่
เอ อรอดออกไปแล้ว
โอ้โห ยา โอ้ยเป็นการสู้ที่
ทรหด
โคตร แปลกคือรอดได้ไงดีกว่าโอเคทุกคนวันนี้ก็ ภารกิจปืนพกนะครับไม่สำเร็จ <laughs> แต่ว่าภารกิจ Imposter หรือว่าตัวแฝงนะครับ สำเร็จไปนะแถมรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเราจะรอดมาได้อีกอีกรอบหนึ่งใช่ไหมจำไม่ได้ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคือคนที่ขอให้ผมเล่นคลังแสงอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งเลเวลสิบห้านะครับเนี่ย คือมันยัง เลเวลสิบห้าเองนะมันยังไม่สามารถเข้าได้คลังแสงรู้สึกมันต้องเข้าเลเวลสิบหกนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนอ่าเลเวลสิบหกคือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำภารกิจนะ ก็เป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผมอ่าลืมบอกไปใครที่สงสัยว่าเงินหายไปไหนทำไมเหลือแค่สามหมื่นคือผมเอาไปซื้ออ่าช่องนะครับนี่ช่องเก็บของพวกนี้นะครับเนี่ยของผมมันไม่ได้แลนะ นี่ผมเอาไปซื้อพวกช่องเก็บของเก็บกระสุนเก็บปืนเก็บยาเก็บอาหารอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลย หมดไปสี่ห้าแสนอยู่นะประมาณนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม